มีคลิปภาพที่ระยองครับบอกว่าเป็นวัยรุ่นทำตัวเป็นอันธพาลดักทำร้ายเด็กเสิร์ฟ หลังจากนั้นให้ดูสภาพเด็กเสิร์ฟฮะ นอนร้องครวญครางนะครับปรากฏว่านายจ้างของเด็กเสิร์ฟคนนี้บอกว่านี่มันเป็นการทำร้ายผิดตัว เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องและเป็นคนดีเอ้า ญาติของเด็กคนนี้บอกว่าจะไปแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับและเห็นว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วเตรียมจะออกหมายเรียกนะฮะมาสอบสวน